อยากเลี้ยงไม้อวบน้ำสักต้นหนึ่งเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ วันนี้ปั๊บ Kitti's Nursery จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมมีเกณฑ์ในการเลือกอย่างไรบ้างสำหรับข้อแรกเนี่ยผมยกให้เป็นเรื่องของความยากง่ายในการเลี้ยงแล้วกัน เราก็ต้องไปศึกษาจากทางอินเทอร์เน็ตนะว่า ต้นนี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอะไร สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วถ้าเกิดนำมาเลี้ยงในไทยเนี่ยมันจะรอดไหม ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องประเมินนะว่ามันพอที่จะเลี้ยงได้ไหม ก็จะมีไกด์อยู่ว่าเลี้ยงได้ไหมเนี่ยก็คือว่าให้เราเนี่ยไป search ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ย ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะมีคนที่เขาแบบโพสต์เกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนั้นๆ เราเนี่ยสามารถไปดูรูปที่เขาเลี้ยงได้ว่า เขาเอามาแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงแบบไหน เขาแบบเลี้ยงกลางแจ้งเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาเลี้ยงในโรงเรือน ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่จะช่วยบอกเราได้นะว่าในไทยเนี่ยมีคนเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จอยู่นะ ทีนี้นะครับมาดูเรื่องของฟอร์มต้นกันบ้างดีกว่านะ เพราะว่าตอนที่เราไปหาข้อมูลเนี่ยเราเห็นแล้วว่าต้นในธรรมชาติหน้าตาเป็นแบบนี้ กับต้นที่เลี้ยงจริงเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ พอมาเลี้ยงจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่เหมือนในธรรมชาติสักทีเดียวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยระหว่างที่ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่เนี่ยกับบ้านเราเนี่ยแน่นอนว่ามันแตกต่างกันนะ ก็ดูว่าเรารับได้ไหมนะครับว่าพอเราเลี้ยงแล้วเนี่ย ฟอร์มมันอาจจะไม่เหมือนกับในธรรมชาติจริงๆเนาะ เรื่องสุดท้ายเนี่ยผมขอยกให้เป็นเรื่องของความชอบแล้วกันนะ เพราะว่าต่อให้ต้นในธรรมชาติกับต้นที่เราเลี้ยงจริงเนี่ยหน้าตาเขาไม่เหมือนกันก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราชอบอะเนาะต่อให้เลี้ยงยากขนาดไหนเราก็ยังอยากจะเลี้ยงเขาอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ พอดูมาถึงตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีในใจแล้วล่ะว่าก่อนจะเลี้ยงไม้อวบน้ำเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับไม้อวบน้ำนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Kitti's Nursery ไว้ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย